เดี๋ยววันนี้นะพี่ซันนี่นะจะพาเราขับรถไปยังทะเลสาบที่เขาบอกว่าสวยที่สุดของออสเตรียแล้วนะฮะ
วิวดูอลังไก่มาก
การ เมืองนี้นะครับชื่อเมืองอินสบรุกนะครับสีของเมืองทั้งเมืองมันแบบสีสันสดใสพาสเทลน่ารักมาก เป็นเรียกว่าเป็นเฉลียงแล้วกันที่หลังคาทำจากทองนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง iBank Diary ครับและรายการไกลบ้านไกลช่องนะฮะ EP ถัดมานะฮะหลังจาก EP ที่แล้วเราพาทุกคนไปเที่ยวเยอรมันนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศอะไรครับผม
อะไรวะออสเตรีย
ตอนนี้เราอยู่ที่ออสเตรียนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง salzburg นะฮะซึ่งตอนแรกความตั้งใจคือจะพาทุกคนเที่ยวออสเตรียให้ทั่วเลยแล้วก็รวมถึงเมือง salzburg ด้วยแต่ว่าฝนตกจ้า เราก็เลยแบบว่า plan เปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองข้างๆนั่นก็คือเมืองที่ดังมากๆของออสเตรียนะฮะนั่นก็คือ Hallstatt นั่นเอง เล่าให้ฟังกันว่าเมือง salzburg เนี่ยเป็นเมืองที่เป็นบ้านเกิดของ โมซาร์ทนะครับผม
ว้ายขี้คุยขี้คุย
ไม่ใช่นั่นโมซา
นั่นโมซาร์ทบ้านเกิดของโมซาร์ทนะแล้วก็ที่สำคัญเมืองนี้เหมือนกลายเป็นสัญลักษณ์ของเขาไปแล้วช็อกโกแลตมียี่ห้อโมซาร์ทมีคาเฟ่โมซาร์ทอะไรอย่างเงี้ย
ร์
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่ซันนี่นะฮะจะเป็นคนขับรถนะฮะพาเราไปที่ทะเลสาบที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในออสเตรียโอ้
วนกลับมาที่เดิม
โอ้ยโอ้ยปีนอีก
ยนี่ ไม่ถึงแล้ว ไปถูกทีที่เนี่ยวนอยู่หน้าโรงแรม 3 รอบ
นะ ก็ไม่รู้
เดี๋ยวก็ผจญภัยไง
เอาเนี่ยไม่มีให้เลี้ยวขวาว่ะ
อุ้ยเชื่อเขาไม่มีที่เลี้ยวขวาก็ตรงเลยพี่เหมือนเดิมแหมมันไปได้ตรงคือตรง
ไปไหนอีกแล้ว
ก็มันห้ามเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแบงค์
ห้ามเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาอะไรเลี้ยวซ้าย
เออห้ามเลี้ยวซ้าย
เออ
ไม่ถึงแน่เลยวันนี้
เอาไงดีเนี่ย
ถึงเซนต์ wolfgang แล้วนะฮะโอ้โหทะเลสาบข้างหน้าสวยมากเดินเลี้ยวมานิดเดียวจากถนน
ใช่ เต็มเต็มเดินเข้ามาเอ้ยตรงนี้ไปได้เลี้ยวซ้าย
เป็นไงข้างหน้าคือทางรถเหมือนจะแบบลงน้ำไปเลยอ่ะ
ใช่
แล้วทำถนนเข้ามาทำไมวะ
เออ
<laughs> เขาเรียกว่ายังไม่ถึง Hallstatt เลยนะ ยังสวยขนาดนี้นะฮะน้ำเขียวมากแล้วก็ขนาดฝนตกนะมันสวยมากทุกคน สวยแบบบ้าบออ่ะเฮ้ยแล้วเขามีแบบให้ล่องเรือด้วยนะคือจริงๆแล้วไอ้ทะเลสาบเนี่ยมันมีเรือเป็นแบบเรือข้ามฟากอ่ะ
ค่ะ
จากปลายทะเลสาบฝั่งนู้นที่เราขับผ่านมาพี่มาถึงทะเลสาบฝั่งนู้นอ่ะนี่ขนาดฝนตกอ่ะทุกคนสวยมากอะถ่ายให้ดู
อืม ต้องถ่ายรูป
โอ้โหน้ำมันเป็นกระจกเลยอ่ะน้ำสะท้อนเป็นกระจกเลยอ่ะ
พี่ถ่ายรูปให้แล้ว
และเมืองเล็กๆเมืองแรกที่พวกเราพาทุกคนมาเที่ยวที่ประเทศออสเตรียนะครับที่นี่ก็คือทะเลสาบ wolfgang เมืองตากอากาศที่โด่งดังมากๆมีรีสอร์ทมากมายตั้งเรียงรายอยู่ริมทะเลสาบแห่งนี้เมืองนี้ถือเป็นหนึ่งเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ตรงกลางสุดของทะเลสาบ wolfgang เลย และในเมืองเซนต์ wolfgang ทุกคน
อืม
แบบน่ารักมากเลยอะแต่วันที่เรามาเสียดาย
ปิด
ร้านเขาปิดอะวันนี้วันเสาร์นะแต่ว่าร้านก็ปิดไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าเมืองก็แบบน่ารักมาก
ยังมีคนเดินพลุกพล่านอยู่ตลอดเวลา
เออยังพอมีคนเดินอยู่
ถ้าใครรู้ก็บอกข้อมูลด้วยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเราควรมาเที่ยววันไหน หรือว่าเขาปิดเป็นเวลาแบบครึ่งเช้าครึ่งบ่ายครึ่งเย็นอะไรอย่างเงี้ยเผื่อคนที่มาดูคลิปนี้ได้ตามรอยอ่านข้อมูลกัน
เดี๋ยวเราหาอะไรกินกันทุกคนรอให้บรรยากาศฟ้าเปิดเดี๋ยวพาไปถ่ายรูปกันต่อนะครับ อันนี้เราเข้ามาในร้านอิตาเลียนนะกินอะไรฮะวันนี้
วันนี้นี่เมื่อกี้พี่ซินนี่บอกว่าอันนี้ควรกิน วิวดี
วิวแบบ ชิลมาก นี่ทำอะไรอ่ะ
เอาปลาชิโน
อันนี้เขาถามเราว่าอยากได้มอไซค์เปล่าเหรอ
ทำไมอ่ะ
เอาป่ะฟีโน่อะไร
พี่
อะไร
เราชอบไปบ้านพี่แล้วมาหาที่เปิดไม่เจอ ซื้อกลับไป
จะได้ไม่หายเหรอ
ไม่หาย
เออเนี่ยเอาไว้พกไว้บ้านพี่เลยแล้วเราไม่หายแน่นอน
เหตุใดมันถึงทำขนาด
เฮ้ยมันพูดตาม
อุ้ยมันพูดตาม
จริงไหม พูดเป็นเล่นไป เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ
ไอ้ยีราฟที่กวนตีน
เฮ้ยคนซื้อมาวะ
เอาปะ
เฮ้ยน่าสนใจนะพูดตามได้ด้วย
อันนี้มีอะไรดีเยอะที่เปิดขวดทั้ง
เออ
ตุ๊กตายีราฟที่
หายมัน
ชอบ
หัวเราะใส่เราอยู่เลยเฮ้ยของดีมาเท่าไหร่วะ
สรุปซื้อเหรอ
เอาดิพูดได้
ไหนตัวไหน
ตัวนี้เอาฟันเหยียดแล้วนะ เอาไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ที่ไหน ไม่ได้ไปเล่นคนเดียว
เอาฟันเหยียดแล้วนะ โอเค
โอเค
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ iBank Diary ด้วย
ด้วยความที่นินลาไม่ได้มาด้วยนะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาสั่งมาว่าเขาอยากได้หินมากเป็นหินแบบสวยๆเป็นสีๆแล้วแบบคุณพ่อถ้าเห็นแบบที่ยุโรปมีอ่ะซื้อมาให้หนูแล้วเขารู้ว่าที่ยุโรปมีหินเป็นตู้หยอดอ่ะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เป็นตู้หยอด
มีหลายแบบ มีแบบนี้นะคะ แบบนี้จะเป็นทรงหัวใจ แบบนี้ก็จะเป็นทรงแบบเหลี่ยมๆนะคะทุกคน เอาคุณพ่อแม่ว่าหัวใจดีกว่า
เอาหัวใจดีกว่ามะ
พ่อรู้ใช่ไหมว่าลูกชอบสีอะไร
เนี่ย2 ยูโรลูกชอบสีม่วง
ขอให้ได้สีที่พี่ลีลาชอบ ฮะ
2 ยูโรได้อันหัวใจแล้วนี้เอง
เฮ้ย แต่สีนี้ก็โอเค สี เทา
mini heart สีเทา เดี๋ยวกลับไปให้นะจ๊ะ <laughs> ข้างหน้ากำลังจะได้พบกับความอลังการ
และตอนนี้นะแสงดีด้วย
ฝนหยุดแล้ว
ไปเถอะ
นี่เรายังไม่ถึง Hallstatt เลยนะ
ใช่นี่ก็สวยแล้วนี่ wolfgang
สวยมากเนาะ
ปกติ Hallstatt ห่วยนะ
เออนั่นน่ะดิทำไงอะทำไงอะ
เฮ้ยไม่ห่วยสิ
เมื่อวานที่ไปทะเลาะกับคนที่ร้านมาเขาแนะนำเจ้าถิ่นเขาแนะนำว่าเนี่ยบ้านเกิดเขาสวยมากเลยแบงค์บอกว่าอะไรนะ
พี่ แบงค์เหรอ
อ๋อมันก็เหมือนกันหมดนะทะเลสาบ
เขาโกรธแล้วเดินไปเลย
<laughs> ไม่ความหมายของเราคนไทยคือหมายความว่า
เออ
ทะเลสาบที่ออสเตรียสวยเหมือนกันหมดทุกที่เลย
สวยเหมือนกันหมดเลยแต่เขาไม่เข้าใจเขาไม่เหมือน
แต่เขาเข้าใจผิด
เขาทำอย่างนี้ไม่เหมือนเว้ยแล้วเดินไปเลย
<laughs> อุ้ยสวยมากเอ้ยโอ้โห
เฮ้ย ต้องถ่ายแล้วแหละโอ้โห
ซึ่งตามภาพที่ทุกๆคนเห็นนะครับทะเลสาบที่เนี่ยถึงแม้วันที่พวกเรามาเนี่ยฝนจะตกแต่น้ำก็ยังเขียวมากๆเลยทุกคนถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนตามรอยพวกเรามาเที่ยวที่นี่นะครับแนะนำเลยว่าให้ลองไปนั่งรถไฟ Schafbergbahn รถไฟสุดคลาสสิกขึ้นไปชมวิวสุดอลังการที่บนยอดเขาครับซึ่งวิวข้างบนเนี่ยมองลงมาเห็นทะเลสาบ3ทะเลสาบและยังเห็นวิวของเมืองนี้ครบทั้งเมืองเลย มาแล้วครับและตอนนี้เรามาถึง Hallstatt เรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้ต้องไปหาทางที่จะไป ริมทะเลสาบกันนะดูซิว่า Hallstatt กับ wolfgang เนี่ยอันไหนจะสวยกว่ากันพี่ว่าไงดูจากสภาพแล้ว
ภูเขาเดียวกันคนละฝั่งเอามา
สวยนะเมื่อกี้แค่ขับรถผ่าน
เหมือนเราข้ามเรือไปฝั่งวังหลังอะ
เอ้ยอ๋อแบบคนละท่าอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่คนละท่า
มีท่าอะไรบ้าง
อันนี้ ในงาน
เตรียมไว้เลยเหรอ
ไม่เคยผิดหวังจริง ไปดูสิสวยไหมสวยจริงอย่างที่เขาบอกกันไหมนะ
เออจะได้รู้ไง
เขาบอกว่าเป็นทะเลสาบสวยสุดในโลกนะ
จริงเหรอ
เขานี่ใครอ่ะ
เคลมอย่างนี้เลยนะ
เขาเคลมเลยเหรอ
เขานี่ใครเขานี่ใคร
นั่นน่ะสิใครรู้บอกด้วยนะ ตามพี่ออกไปเราจะพาทุกคนไปยังมุมที่อลังการสุดๆ
นี่มุมซ้ายมือนี้
ใช่เปล่า
สวยมากเลย ไป
เดินไป ถึงแล้วฮะ Hallstatt โอ้เสียงดังด้วย <laughs> มันสวยจริงทุกคนสวยแบบตายไปเลยตายแล้วต้องฟื้นขึ้นมาไปดูใหม่อีกรอบหนึ่ง
เอานี้ถ่าย
<laughs> แล้วแบบคนไม่ค่อยเยอะมากเลยอะช่วงที่เรามาทุกคน
ใช่ไม่เยอะหรอกแบงค์เพราะว่าฝนตกตลอดทั้งวัน
ฝนตกตลอดทั้งวันแต่ก็สวยไปอีกแบบ
ที่ก็มาตรงนี้
แล้วจะเล่าให้ฟังก่อนว่า Hallstatt อะไอที่เขามาถ่ายรูปกันอะคือฝั่งนี้ใช่ไหมเรียกว่า
ทำไมครับ
Hallstatt ใช่ไหม
ครับ
แต่บ้านที่เราพักเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้น
อ๋อเหรอ
คือฝั่ง Hallstatt เนี่ยค่าที่พักก็จะแพงกว่าเยอะเพราะด้วยความที่ชื่อไง
เออ อ่า อ่า
ชื่อมัน Hallstatt เนี่ยคนก็อยากจะมาพักแต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้แต่จริงๆแล้วคือ ถ้าฝั่งนู้นก็จะถูกกว่าเยอะไปดูวิวกันทุกคนไปถ่ายรูปด้วยไป ดูนี่โอ้โหของจริง
วิวแบบดูดิแบงค์
ของจริงกับในกล้องคือแบบ
วิวดูอลังไก่มาก
การวิวดูแบบใกล้ถึงราชบุรี
เล่นกันเต็มไปหมด
ที่นี้นะคะฝั่งนี้มุมนี้นะทุกคนสวยมากๆสักครั้งในชีวิตนะคะถ้าใครมีโอกาสนะคะแนะนำเลยนะคะให้มาที่นี่นะคะเพราะว่ามันคุ้มค่าแก่การขับรถมามันคุ้มค่าแก่การเดินทางมันคุ้มค่าแก่การนั่งเครื่องของเรามากๆทุกคนคือนี่เรายังไม่เห็นมุมมหาชนเท่าไหร่นะมองไปนี่คือยิ่งใหญ่อลังการของจริงอย่างที่แบงค์พูดมาตลอดว่ามันสวยสวยสวยมากๆนะพ่อแบงค์
อันนี้คือที่จอดรถฝั่ง P2 นะ P2 นี่ก็คือจะเห็นตัวหมู่บ้านครบทั้งหมู่บ้านแล้วก็อยู่ตรงกลางทะเลสาบพอดีแต่เดี๋ยวเราจะพาไปอีกที่นึงแต่ก่อนจะไปตอนนี้ต้องไปก่อน ไปบ้านก่อนแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้พาไปอีกที่นึงครับไป
เดี๋ยวไปดูน้องก่อน
ดูน้องก่อนน้องไงน้อง
น้องแวะทุกสนามเด็กเล่นเลยนะน้องนะ
ของดี
อันนี้เขามี springboard ให้โดดด้วยนะ
อันนี้สปริงบอร์ดข้างๆสปริงหนวกไง
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นกลัว
เดินดิ
ไม่เอาอย่ามาจับ
ไปเดินเฉยๆเดินเฉย
ไม่เอากลัวอยู่ดีไม่เอาอย่ามาจับ
กลัว
อันนี้คือ
ดูตัวอย่างดูตัวอย่างอ่ะดูตัวอย่าง
ถ้าเกิดสมมติว่าเราลงไปอ่ะมันจะฟึบแต่ว่ามันไม่ลึกมาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมาทำ
ไปเดินไปเดินไป
ไม่เล่นไม่เล่นกลัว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 
แต่ได้วิว Hallstatt ข้างหลังเลยนะเด่นๆเลยนะ
เธอเอาไหมล่ะเดี๋ยวฉันทำให้ ไปดีกว่าไปบ้านดีกว่าไปดูบ้านดีกว่าไป
มาตอนนี้เรามาถึง หน้า ทางเข้าที่พักของเราแล้วนะฮะเดี๋ยวตามหากันนะว่าอยู่ตรงไหน รอบนี้ที่ Hallstatt เราเป็นแบบ Airbnb นะก็คือเป็นแบบเช่าบ้านของคนที่นี่นะ ถึงห้องแล้วทุกคนโหเป็นไงคุณซันนี่เขามาถึงเขาก็ ทำตัวเป็นเหมือนแบบคนที่นี่เลยนะ
นี่เลย
อยู่มานานอยู่มานาน
นอนห้องไหนไปเลือกห้องก่อน
ได้ครับ
นอนห้องไหน
เฮ้ยตรงนี้มีวิว
เอามาสลับกันเพราะว่า
ไม่แต่มันห้องใหญ่อะแบงค์นอนไปเถอะ อันนี้ไม่มีวิวอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวเปิด
แต่มันใหญ่เท่ากันนะเปล่าวะ
พี่เปิดฝั่งนู้นดิ อาจจะมีวิวได้
เฮ้ยแล้วห้องใครอ่ะ
ห้องเพื่อน
แล้วเปิดมาเจอกันอย่างเงี้ยเหรอ
เขาเปิดเราไม่ได้สินี่นะฮะห้อง Airbnb ของเราก็เป็น2ห้องนอนแบบนี้นะทุกคนห้องน้ำ ก็โอเคนะกว้างขวาง
เอาไหม
ดูดีสะอาดสะอ้าน
ที่อีกเมืองนึงอ่ะเราได้นอน
เอาที่อยากนอนชั้นอะไรก็ได้
ฉันได้หมด
ให้เลือกเลยให้เลือกเลย เดี๋ยวดูไหนออก
เอาไหนเอาดิมา
ชุบไป
ไม่เอาชุบไปพี่ยายเอา
จบว่าอะไรจบว่าอะไร
ถือว่าใครชนะได้นอนห้องนี้ครั้งเดียวไปเลยเสียเวลา
ยายาว่าเปล่ายิงชุบ พี่ซันนี่นอน
โอเค
ไม่ได้ความผิดผมนะ
แต่วิวห้องนี้สวยนะเดี๋ยวดูวิวห้องนี้หน่อย
ไม่ใช่ความผิดผม แง่สิห้องนั้นไม่มีวิว
<laughs> ดูดิวิวห้องนี้แบบข้างนอกแบบ
ใช้ได้
ไอ้เหี้ย
เอ้ยตีกระจกตีกระจก
ข้างนอกวิวสวย ไปเดี๋ยวเก็บกระเป๋ากันแล้วเดี๋ยว พาทุกคนไปเที่ยว Hallstatt กันต่อนะจ๊ะ ถึงแล้วฮะทุกคน มุมมหาชนที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นนะฮะออสเตรียเขาต้องมาถ่ายมุมนี้แหละ
เห็นงองแงแต่เมื่อกี้แล้วมันไม่เหมือนพี่มันต้องอยู่ด้านขวาเฟรมอันนี้มันต้องอยู่ด้านขวาเฟรมมันอยู่ซ้ายไม่ได้
ขวาเนี่ย มันไม่เหมือนมันต้องอยู่ด้านขวา นี่คือมุมที่ถูกต้องทุกคน เดี๋ยวดูรูปที่ได้มุมนี้ลองอลังการอลังไก่แน่นอน
อะไรก็ไม่รู้ ร่างกายละคนถ่ายรูปเต็มเลย
ได้
เดี๋ยวหาคนถ่ายรูป3คนนี่ดีกว่าอยากได้รูปหมู่คณะยังไม่มีรูปหมู่คณะเลยนะฮะทั้งทริปอย่าบังนี่อย่าบัง
โทษโทษโทษ
อย่าบังนี่
โทษโทษโทษอย่างเงี้ย
ไปถ่ายรูปกันไป
โอเคไปถ่ายรูปกัน และที่นี่คือเมือง Hallstatt ครับเป็นเมืองเล็กๆริมทะเลสาบที่มีคนอาศัยอยู่ไม่ถึง 1,000 คนแต่กลายเป็นหนึ่งในเมืองของออสเตรียที่ดังไปทั่วโลกด้วยความสวยของภูเขาที่ล้อมรอบและบ้านเมืองที่มีความแปลกตาตั้งอยู่สูงต่ำตลอดแนวเขาจนทำให้ที่เมืองนี้เนี่ยได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกในปี 1997 ครับที่ Hallstatt นอกจากจะเป็นเมืองที่น่ามาเที่ยวแล้วที่นี่ก็ยังมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะเล่าให้ฟังครับคือเมื่อก่อนที่นี่คือเหมืองเกลือที่เก่าแก่ที่สุดในโลกหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าที่นี่ทำเกลือครั้งแรกตั้งแต่เมื่อ 7,000 กว่าปีที่แล้วและความเจ๋งของเหมืองเกลือเนี้ยเมื่อตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับตัวเหมืองเนี่ยเคยเป็นที่เก็บซ่อนของศิลปะกว่า 8,000 ชิ้นที่ขโมยมาโดยนาซีครับ เมืองนี้ถึงแม้ว่าจะมีประชากรน้อยแต่ด้วยความสวยที่ตรงปกแบบในรูปนะครับทำให้มีนักท่องเที่ยวอยากมาสัมผัสความงามของหมู่บ้านเล็กๆนี้ถึงปีละเกือบ 800,000 คนเลยทีเดียว เอาละครับแล้วนี่นะฮะก็ถึงอีกหนึ่งเมืองนะครับของประเทศออสเตรียที่พวกเราอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะฮะเพราะว่าเมืองนี้เนี่ยคนไทยหลายๆคนนะฮะอาจจะยังไม่รู้จักนะฮะและคนข้างหลังเราเราก็ไม่รู้จักด้วยนะครับเดินไปเดินมานะ
ค่ะ คนที่จะ อันนี้เดี๋ยวคุณลอง
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเราบอกชื่อเมืองได้ไหมเมืองนี้ชื่อเมืองอะไร
เออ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 
อินสบรุก ใช่ป่ะไม่รู้เรียกมั่วอินสบรุก
อินสบรุกใช่ เมืองนี้นะครับชื่อเมืองอินสบรุกนะครับอยู่ในออสเตรียนะครับ
อินสบรุก
อืม
แล้วก็เราขับรถมาจาก Hallstatt ประมาณใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง
อ๋อ
เมืองนี้นะฮะที่เขาชื่อว่าอินสบรุกเนี่ยเพราะว่าอินส์เนี่ยเป็นชื่อแม่น้ำบรุกเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นชื่อสะพานครับเป็นเมืองข้ามสะพานแม่น้ำอินส์ครับ นี่ข้างหลังเราคือแม่น้ำอินส์
อันนี้เหรอ
เขาศึกษามาเหรอ
อ๋อเหรอศึกษาดี
ข้างหลังเรานะ
เขาเอกอะไรอะเอกภูมิประเทศบ้านเมือง
ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์
ภาษาบ้านเมือง
และข้างหลังเราทุกคนเป็นภูเขาแบบล้อมรอบด้วย เทือกเขาแอลป์นะแล้ว
เอาแกเหรอ
เ
ว่าเห็นเราหล่อเราสวยกันไม่ได้เลย
ฮ้ยคนละแอลตีจะบ้า
แอลตลอดเลย
เมืองล้อมรอบด้วยภูเขานะฮะแล้วก็ บ้านเมืองเขาเนี่ยเป็นสีแบบสีสันสดใสพาสเทลแบบนี้น่ารักมากเหมาะกับการมาแบบว่าโรแมนติกกันสองคน
น่าสงสารเขานะเขาเหงานะคะทุกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องแตะ
แล้วแบบวิวฝั่งนู้นคือสวยมากคือรอบๆเนี่ยเป็นภูเขาแบบที่ข้างบนเนี่ยเป็นน้ำแข็งพอดี
ใช่เอ้ยฝั่งนู้นเห็นฝั่งนู้นเห็น
มีหิมะมีน้ำแข็งบนแบบภูเขาแบบสวยมากนะ
เดี๋ยวพาไปเดินเล่นดีกว่า
เดี๋ยวพา ไปเดินดูเดินเล่นในเมืองนี้กันไปเมืองเขาโรแมนติกมีแฟนมาปะเนี่ย
ไม่เป็นไรคนนี้ปะคนนี้เดียวคนเดียวเลย เนี่ยเขาเดียวคนเดียว
มีแฟนปะ
อะไรนะไม่มี
มีแฟนปะ
ไม่มี
อยากมีปะ
เฉย
เอ้ยจริงหรือเปล่าจ๊ะ
ๆล้อเล่นล้อเล่น
และอีกหนึ่งเมืองที่พวกเราพาทุกคนมาเที่ยวนะครับเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ผมชอบที่สุดในออสเตรียเลยเมืองนี้ชื่อเมืองว่าอินส์บรุกครับเมืองนี้เนี่ยมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งด้วยว่าเมืองหลวงแห่งเทือกเขาแอลป์เพราะเป็นจุดพักระหว่างการเดินทางบนเทือกเขาแอลป์นับตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันในสมัยก่อนเนี่ยเส้นทางนี้เป็นเส้นทางการจราจรที่สำคัญมากทั้งในด้านเศรษฐกิจและการทหารตัวเมืองที่นี่นะครับเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์บาโรกที่สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 17 ตกแต่งด้วยสีพาสเทลที่ดูไม่ฉูดฉาดแต่สร้างสีสันให้กับบ้านเมืองได้เป็นอย่างดีฮะ เดินมาอีกหน่อยนึงจากตรงเมื่อกี้นะมาถึงอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะฮะแลนด์มาร์กนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเฉลียงแล้วกันเฉลียงหรือว่าระเบียงที่หลังคาทำจากทองนะ200กว่าแผ่น โอ้แบบเยอะมากคือสมัยก่อนอ่ะเขาเรียกว่ากษัตริย์ของที่เนี่ยที่สร้างเฉลียงอันเนี้ยเขาออกมายืนเพื่อแบบดูเมืองอะไรอย่าง
อ่า
อ๋อ
เงี้ย เหมือนพระที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเมืองเนี้ยแต่ก่อนอ่ะก็คือไม่ได้แบบว่ามีเศรษฐกิจอะไรดีมากมายจนแบบคนรู้สึกว่าเมืองเนี้ยมันเป็นทางผ่าน
เออ
เขาก็เลยมาเก็บภาษีชาวบ้านที่จะผ่านทางเมืองเนี้ยเขาก็เลยพยายามสร้างเมืองเนี้ยให้ดูแบบดูดีดูแพงก็เลยพยายามทำแบบทุกอย่างให้ดูแพงก็เลยสร้างหลังคาเนี้ยให้เป็นทอง
อ๋อก็คือ
เพื่อที่เวลาแบบคุณผ่านเมืองเนี้ยคุณต้องเก็บต้องเสียภาษีให้เราด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นเมืองทางผ่านมาตลอด หลังคาแบบยังมีคนอยู่จริงๆเลยนะ
ฮะ
เป็นรูปเป็นรูปเป็นรูป
อ๋อ
ไปกันต่อนะฮะเดินไปในเมืองนี้น่ารักมากเลยนะเพราะว่าแบบสีของเมืองทั้งเมืองมันแบบ คุมโทนมากเลยอะร้านแบบรุ่นใหม่สมัยใหม่เยอะนะแต่ว่าเขาแบบซ่อนตัวอยู่ในบรรยากาศเมืองได้แบบเนียนมากเดี๋ยวเดินตรงไปอีกหน่อยจะเป็นตรงกลางเมืองนะฮะซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมีเป็นหอนาฬิกาที่สวยมากๆเมืองน่ารักมากเลยอยากอยู่ที่นี่หลายๆคืนเลย
ยิ่งกลางคืนก็ยิ่งดีเนาะกลางคืนดีมากเลย
โหกลางคืนคือแบบ
นั่นคือ
คนกำลังพอดี
สุด
จัดไฟสวย
ชวารอฟสกี้ที่นี่คือประเทศแรกนะที่ผลิตชวารอฟสกี้อันนี้พูดจริง
เออ
<laughs> ดูเหมือนจะเล่นมุกเลยไม่รู้เหมือนจะ
ๆเฮ้ย ฉันไม่เล่น
จริงเรื่องจริงเรื่องจริง
เล่นอะไรสักอย่างเออ
ฉันไม่เล่นนะ
เนี่ยเดินผ่านพอดีข้างหลังเรา
ใช่
เขามีพิพิธภัณฑ์ชวารอฟสกี้ด้วยนะพี่
อืม
เนี่ยเหรอ
เออเนี่ยข้างหลังเรานะ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่ารวยหน่อยก็จะเป็นพิพิธหมื่น
พัน
อ๋อเมื่อกี้เล่นไปแล้วไงตรงนั้นน่ะแอบเล่นกันอยู่สองคน
ได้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 
พิพิธภัณฑ์เหรอถ้าเกิดไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ
โอ้ยไปดีกว่า
<laughs> อ้าวนึกว่าจะมีน้อยกว่านั้น
ไปไปไป
โอเคไป ตัวเมืองของเขานะฮะถึงแม้ว่าบรรยากาศเนี่ยจะสร้างเป็นสไตล์แบบย้อนไปประมาณช่วงยุคปี 1400 เลยแต่ว่าเรียกว่าเป็นของแบบยุคใหม่ๆอ่ะอยู่ซ่อนอยู่นะมีร้าน H&M มี Hard Rock Cafe มี McDonald's มี Starbucks อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ต้องใช้วิธีสังเกตนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำโลโก้โดดเด่นมามาก โอ้โห สรุปอันล็อกเด่นเป็นสีเหลือง
เพิ่งพูดใหญ่มาเลย
แต่มันแบบมันซ่อนอยู่แบบเนียนอ่ะไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยไม่เข้ากับเมืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออทำดีมากคือเป็นเมืองที่เล็กแต่ว่าเจริญนะเออ
เออ เออเออเออ แต่เมืองนี้นะผู้คนนะ ทั้งหล่อทั้งสวยเยอะมาก
เจอคนหน้าตาดีมาจีบบ้างวะ
เอานั่นไหมเนี่ยเหรอ
อ๋อ คนอะไรชมตัวเองแล้วเดินไปเลยตอนนี้จะต่างจากเมืองยุโรปอะไรเมืองที่แบบว่าบางทีถ้ามันเก่าปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบทุกอย่างมันก็จะเก่าไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่นี่คือมันแบบอยู่รวมกันแบบผสมผสานแบบลงตัวมากตอนนี้เราเดินมาถึงจัตุรัสกลางเมืองแล้วนะฮะก็จะมีแบบคนมานั่งเล่นใช้ชีวิตกันแบบชิลๆนั่งจิบกาแฟทานไอติมอะไรอย่างเงี้ยนะ
กลับไปเลย แต่จะบอกว่าเมืองนี้นะทุกคนสมควรแวะมาเลย
ใช่แนะนำเลยใครที่มาออสเตรียนะฮะขอให้แวะมาเมืองอินสบรุกนะ
อืม
จะก่อนกลับหรือว่าไปก็ได้นะฮะแบบแนะนำเลยว่าควรจะแวะมาสักวันสองวันใช้เวลาแบบช้าๆ
สองวันใช่เหอะสองวัน
เออ 2 วันเราเสียดายเรามาแวะที่นี่แค่วันเดียวนะฮะ
ไปดูจัตุรัสกันไปภาพสวยๆจัตุรัสกับไอซ์ค่ะเดี๋ยวเจอกัน
ไป
Il momento che godrò senza affanno in braccio all'idol mio.
เดินมาอีกหน่อยนะก็จะเจอกับแลนด์มาร์กนะฮะ สำหรับยุโรปเนี่ยประตูชัยแต่ละที่เนี่ยต้องเรียกว่าไปถ่ายรูปเลยเพราะว่าแต่ละที่ก็ทำสวยมากนะฮะอย่างประตูชัยนี้ก็คือแบบ background ข้างหลังก็คือเป็นเมืองสีสีแต่ว่าตัวประตูชัยนี่แบบสีขาวตัดกันแบบสวยมากๆทุกคนเอาละครับสำหรับคลิปออสเตรียของเรานะแม่ตั้งแต่ยาวมาตั้งแต่
ค่ะ
Hallstatt เลยแล้วก็เมืองนี้นะแม่ชอบเมืองไหนมากกว่ากัน
อืม ชอบทุกเมืองเลยได้ไหมพ่อ
เออ
ทุกเมืองนี่นะเขามีความว้าวความอลังการและความตื่นตาตื่นใจแตกต่างกันมากๆสำหรับแม่
สำหรับยุโรปทริปนี้นะครับตั้งแต่อัมสเตอร์ดัมเยอรมันนะฮะแล้วก็มาต่อที่ออสเตรียเนี่ยรู้สึกว่าแบบชอบออสเตรียมากมันรู้สึกแบบ
อืม
มันเป็นเมืองที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะมองข้ามก็ได้นะในการที่จะมายุโรปบางทีอาจจะแบบข้ามไปประเทศอื่น ๆ เลยก็ยังไงก็อยากให้ลองแวะมาที่ออสเตรียนะ
ใช่เดี๋ยวกลับมาแน่นอนออสเตรียเดี๋ยวกลับมาพร้อมนินลาบอกเลย
ผู้คนน่ารักมากๆ แล้วก็แบบที่สำคัญนะเมืองเขาสวยมากๆทุกเมืองเลยนะครับผมใครนะฮะที่อยากให้พวกเรานะฮะลงคลิปเมืองอื่นๆในยุโรปที่อยู่ในทริปนี้นะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดคอมเมนต์นะฮะแล้วบอกว่าอยากดูเมืองอะไรอีกนะครับเผื่อจะได้เอาฟุตนะฮะมาลงให้ทุกคนดูกันต่อนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ ใช่แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปเที่ยวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเที่ยวให้ทุกคนดูนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากให้เราไปประเทศไหนเมืองไหนเหมือนที่พ่อแบงค์บอกเลยนะคะพิมพ์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวค่ะ
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับกับรายการ
ไกลบ้านไกลช่องค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมไปแล้วครับ ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย